คือบางคนทำแล้วมันไม่แดง
ใช่ครับ
ทำแล้วไม่เป็น
ใช่ครับ
แต่สูตรเนี้ยกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ อันนี้
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ ศึกษามาแล้วเป็นเวลากว่าสองปี
สูตรไข่เน่านี้คือแดงร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ทุกขวด
ทุกขวด จะช้าหรือเร็วแต่เป็นแน่นอนครับผม
เป็น แล้วน้ำที่ใช้ก็คือน้ำประปา
น้ำประปาย้ำว่าให้ใช้น้ำประปาอย่างเดียวนะครับ อย่าใช้น้ำอื่น
สวัสดีครับผมศักดิ์จากช่องสวนผักพ่อครัวครับวันนี้ผมอยู่กับพี่โจ๊กเจ้าของสวนผัก
ปลอดสารพิษบ้านน้องไปฝน
ครับวันนี้พี่โจ๊กจะพาผมมาทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ
ครับผม
ส่วนผสมมีอะไรบ้างครับ
ไข่ไก่ครับ
ไข่ไก่
แล้วก็ผงชูรส
ผงชูรส
แล้วก็น้ำที่เราน้ำประปาที่เราวางทิ้งเอาไว้หนึ่งคืนถึงสามคืนนะครับ
ก็คือมีไข่ไก่
ครับ
ผงชูรส
ครับผม
แล้วก็น้ำประปาที่วางทิ้งไว้ หนึ่งถึงสาม คืน
ใช่ครับ
ครับแล้วไข่ไก่นี้คือต้องหมักทิ้งไว้ไหมครับ
ไข่ไก่นี่อ่าตากไข่ไว้ให้เน่าก่อนครับเจ็ดวันขึ้นไป
ก็คือพี่ตอกไข่ไก่ลงไปในนี้
ใช่ครับ
กี่ฟองครับ
สองฟอง
สองฟอง
ครับผม
แล้วก็เขย่า
เขย่า
จากนั้นพี่นำไปตากแดดไว้หนึ่งอาทิตย์
อ่าประมาณหนึ่งอาทิตย์ขึ้นไป
ประมาณหนึ่งอาทิตย์ขึ้นไป
ครับผม แต่สำหรับบางคนที่ว่าไข่ที่เอามาทำอาจจะไข่สด ก็อาจจะมากกว่าหนึ่งอาทิตย์ก็ได้ครับ
ทุกวันก็คือต้องคลายฝาไหมครับ
ไข่ฝาทุกวัน
คลายฝาทุกวัน
ครับผม
การทำเราจะเริ่มยังไงครับ
ก็เดี๋ยวเราเอาไข่ไก่ใส่ในน้ำที่เรา นี่นะครับ ที่เราเตรียมไว้เลย
แล้วน้ำที่ใช้ก็คือน้ำประปา
น้ำประปาย้ำว่าให้ใช้น้ำประปาอย่างเดียวนะครับ อย่าใช้น้ำอื่น
เพราะน้ำประปามันมีค่าของมันอยู่ใช่ไหมค่าพี
อ่าอ่าใช่ครับ
เอช
คุณปรับมาให้แบบว่าพอดีกับอ่าที่เราใช้กันใช้ใช้อาบใช้คือปรับค่า พี เอช มาเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
เพียงแต่ว่าเรามาตั้งเพื่อที่สกัดสารคลอรีนหรือว่าสารที่มากับน้ำเนี่ยให้ระเหยออกไปก่อน
ก็คือเอามาใส่ไว้ในถังหรือในขวดทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งถึงสาม วัน
ใช่ครับใช่ครับ
จากนั้นก็เอามาทำจุลินทรีย์ได้เลย
ได้เลยได้เลยครับ
ครับใส่ไข่ไก่ที่เราเตรียมไว้
ใช่ครับ ไข่ไก่เน่าที่เราได้ตากเอาไว้นะครับ
ใส่ลงไป กี่ช้อนครับ
ห้าช้อนครับ อันนี้ห้าน้ำห้าลิตรคือใส่ห้าช้อน
ก็คือน้ำหนึ่งลิตรหนึ่งช้อน
ใช่ครับ
อันนี้ห้าลิตรก็ใส่ห้าช้อน
ครับผม
เมื่อใส่ไข่ไก่ห้าช้อนจากนั้นตามด้วยผงชูรสใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เราก็ใส่ผงชูรสด้วยหางช้อนนะครับ ตักด้วยหางช้อน
หนึ่งลิตรต่อ
หนึ่งหางช้อน
หนึ่งหางช้อนประมาณนี้นะครับ
ครับผม
เราก็จะใส่ห้าครั้ง
ครับ ก็นำฝามาปิด
นำฝามาปิดนะครับ
ครับผม
ก็คือเทคนิคที่พี่บอกว่าจุลินทรีย์เนี้ยทำแล้วจะเป็นหรือไม่เป็น
ครับ ครับ
เทคนิคของพี่คืออยู่ที่การเจาะรูฝาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ทำไมพี่ถึงเจาะรูครับ
เพราะว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยที่จะทำให้มันเป็นจุลินทรีย์เนี่ยมันต้องการออกซิเจนเป็นตัวทำการเจริญเติบโต
ครับผม
ให้ทำปฏิกิริยาให้มันเป็นจุลินทรีย์ได้เร็ว
ก็คือมันจะเกิดเป็นจุลินทรีย์เร็วมาก
ใช่ครับ เร็วมาก เพราะว่าเขาต้องการออกซิเจน
ครับ
ครับผม
พี่ก็ปิดเข้าปิดเข้าไป
ครับผม
จากนั้นทำไงต่อครับ
ก็ เขย่าครับ เขย่าให้เข้ากันครับผม แล้วก็นำไปตากแดด
เขย่าให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากัน
ครับผม
แต่ถ้าใครทำครั้งแรกพี่แนะนำให้เจาะทีหลังใช่ไหม ก็คือปิดปิดฝาก่อน
ใช่ใช่ใช่ ปิดฝาก่อน
เราจะได้ไม่ต้องเอามือมาปิด
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อ่า เราใช้น็อตใช้ตะปูเจาะ
ได้หมดได้หมดครับผม
ได้หมด จากนั้นแค่นี้เอาไปตากแดด
แค่นี้ครับเอาไปตากแดดครับผม
วางกลางแจ้ง
วางกลางแจ้ง
ให้โดนแดดเยอะที่สุด
ใช่ครับ
แล้ววันที่สองวันที่สามทำไงต่อครับ
ก็ไม่ต้องทำอะไรก็เขย่าทุกวัน
สมมุติวันนี้เราตากแดดไปแล้วนะครับ
ครับผม
วันที่สองเราก็
ก็เอามือปิดนะครับ แล้วก็ผมก็
ปิดรูไว้แล้วก็เขย่า
เขย่าครับ ไม่ต้องเยอะมากครับ เขย่า
ประมาณนี้
ประมาณนี้
วางกลางแดดทิ้งไว้อีก
ใช่ครับ
กลางคืนก็ไม่ต้องเก็บ
ไม่ต้องเก็บ
สูตรนี้กี่วันแดงครับ
ก็ตั้งแต่สิบวันเริ่มเปลี่ยนเปลี่ยนสีแล้วครับ
สิบวันเปลี่ยนสี
ครับผม ก็ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่วันที่แปดเก้าก็เริ่มอ่อนขึ้นมาเรื่อยๆ วันที่สิบก็จะเห็นชัดว่า เป็นสีเริ่มจะแดงแล้ว ออกชมพูเข้มๆครับผม
เริ่มเริ่มแดงจริงๆเห็นชัดวันไหนครับ
ก็ประมาณวันที่สิบ
วันที่สิบ
ครับผม วันที่สิบก็จะเริ่มเห็นชัดแล้วว่าเริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้ว
หลังจากเราทำเสร็จก็จะเป็นแบบนี้
ใช่ครับเป็นแบบนี้
ครับ แล้วอันนี้คือกี่วันครับ
อันนี้ก็สิบวัน
สิบวัน
ใช่ครับ
ส่วนตัวนี้
อันนี้คือสิบห้าวันละครับผมใช่ครับ
สิบห้าวันแล้ว กี่วันถึงจะใช้ได้ครับ
หนึ่งเดือนครับ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ใส่หัวเชื้อต้องหมักเอาไว้หนึ่งเดือน
ก็คือสูตรนี้เป็นสูตรที่เราไม่ได้ใส่หัวเชื้อ
ใช่ครับ
กว่าจะใช้ได้ก็คือหนึ่งเดือน
หนึ่งเดือน
ถ้าเราใส่หัวเชื้อครับ
สิบห้าวัน
สิบห้าวัน
ครับผม
จุลินทรีย์เนี่ยหลักๆช่วยเรื่องอะไรบ้างครับ
อ่า จุลินทรีย์นี้มันจะมีข้อดีเยอะมากครับ เพราะว่าก่อนที่เราจะ ลงปลูกพืชหรือปลูกผักทุกอย่างเนี่ย เราสามารถที่จะ ไปลดลงในดินได้ ผสมกับดินปลูกได้ เพราะว่ามันจะช่วยอ่าแยกธาตุอาหารให้กับพืช
ครับ
ครับผม แล้วก็ถ้าเกิดว่าตอนที่เราปลูกผักแล้ว แล้วเราก็เอาจุลินทรีย์เนี่ยไปลด ก็คือทำให้รากพืชเนี่ยหาอาหารได้เร็ว นะครับผม เป็นตัวที่จะ ช่วย หาธาตุอาหารให้กับพืชได้เร็วครับผม
ก็คือเอาง่ายๆว่าถ้าเราใช้เนี่ย พืชผักของเราจะแบบโตไวสวยงาม
อ่าใช่ครับ จะโตสวยงามแข็งแรงใช่ครับก็มีอ่ารากเขาจะสามารถไปชอนไชกินอาหารได้เร็ว
แข็งแรง ครับ อัตราการใช้ครับ หลังจาก สามสิบ วันใช้ยังไงครับ
ครับ ก็ใช้หนึ่งซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตร
หนึ่งซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตร
ใช่ครับ
ใช้ฉีดพ่น
ให้ฉีดพ่นหรือลดราดก็ได้ครับ
ก็คือใส่ฝักบัวก็ได้ ใส่ใส่เป็นป๊อกกี้ก็ได้
ได้ครับได้ครับได้ครับ
ได้หมดนะครับ
อ่าหนึ่งบัวนี่นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณห้าลิตรหนึ่งต่อหนึ่งบัวนะครับ ผมก็จะใช้ หนึ่งช้อนแกง นะครับ
หนึ่งบัวนี้พี่ใช้ประมาณหนึ่งช้อนแกง
ใช่ครับ ก็ใช้ประมาณหนึ่งช้อนแกง ครับ
และปกติพี่จะรดกี่วันครั้งครับ
ถ้าส่วนตัวของผมเลยนะใช้ทุกวันครับ
ทุกวัน
ใช้ทุกวันครับ
อ่า ช่วงเวลาครับ
ช่วงเวลาเช้าอย่างเดียวเลยครับตอนเช้าตอนรดน้ำเช้าครับผม
ตอนรดน้ำเช้าผสมเข้าไปเลย
ใช่ ผสมเลยครับ
ครับ
ใช่ครับ
หนึ่งซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตร
หนึ่งลิตรใช่ครับ
จากนั้นก็นำไปรดได้เลย
ได้เลยครับใช่ครับ
อันนี้เป็นการรดโคนนะพี่
ครับ
มีรดรดใบด้วยไหมครับ
รดใบก็ฉีดฉีดพ่นดีกว่าครับถ้าเกิดว่าเราเป็นบัวเราก็รดรดรดบนใบก็ได้นะครับเดี๋ยวกลัวใบมันจะช้ำส่วนน้ำเราฉีดพ่นแบบเบาก็ได้ครับ
ก็สำหรับใครที่สนใจอยากทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใช้เองครับ อย่าลืมลองสูตรนี้นะครับ สูตรของพี่โจ๊ก
ครับ
ที่ทดลองมาแล้วประมาณสองปี
ใช่ครับทำมาก่อนแดงทุกขวด
แดงทุก แดงแดงทุกขวด
ครับผม
ครับ สำหรับใครที่อยากเรียนรู้เพิ่มเติมสามารถไปดูจากช่อง YouTube ของพี่ได้ใช่ไหม
ได้ครับ
ชื่อช่องอะไรครับ
ผักปลอดสารพิษบ้านน้องไปฝน
ครับผม ก็เป็น YouTube อีกช่องทางหนึ่งที่สามารถไปเรียนรู้วิธีการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
ครับผม
และอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจและช่อง YouTube สวนผักพ่อครัวครับ และขอฝากช่องของพี่โจ๊กก็คือผักปลอดสารพิษ
บ้านน้องไปฝน
บ้านน้องปลายฝนครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ
ครับผม
ฝากกดไลค์ทั้งสองช่องเลยครับ ขอบคุณมากครับ